เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนฉากวิดีโอของเราจากมืดๆทึมๆแสงหม่นๆแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ครับมีไฟ background หลังเติมขึ้นมาทำให้วิดีโอของเรามีสีสันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยมันโล่งๆซะดีจังเลยก็วันนี้นะครับผมไม่ได้มา unbox สินค้าชิ้นไหนแต่ว่าผมได้รับคำถามมาจากในเพจมีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามผมเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ครับไฟที่อยู่ที่ฉากหลังเนี่ยพี่ใช้ตัวอะไรแล้วก็พี่จัดแสงยังไงถึงได้ไฟสว่างดูมีออร่าแล้วก็สีมาแบบเต็มขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไฟ background light กันนะครับเป็นตัวนี้ที่ส่องกับฉากหลังเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยมันจะดูจืดมากเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะลองปิด background light ให้ดู เห็นไหมเมื่อผมปิด background light ไปแล้วเนี่ยมันจะดูมืดๆดูทึมๆแล้วก็ดูไม่มีสีสันเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวไฟ RGB มาเปิดรายละเอียดด้านหลัง background light เนี่ยให้ดูมีสีสันขึ้นมาสินค้าทุกประเภทเนี่ยจะมีสีประจำแบรนด์อยู่แล้วไอ้ไฟ RGB ตัวนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ผมก็จะใช้ไฟตัวนี้แหละย้อมฉากหลังให้เป็นสีประจำแบรนด์นั้นๆเวลารีวิวสินค้านะครับ ปึ๊บอันนี้ผมก็เปิดขึ้นมาเห็นไหมว่าแสงมันสว่างแล้วก็สีมาแบบฉาบพื้นหลังได้เต็มมากๆเลยก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูถึงที่ตั้งแล้วก็ไฟประเภทที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละตัวเลยว่าตัวไหนอยู่จุดไหนแล้วก็ใช้อะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกครับเป็นไฟ key light ที่ส่องมาจากด้านขวามือของผมอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ไฟ key light จะให้แสงสว่างฝั่งนี้ผมจะใช้ key light ผมจะไม่ได้ใช้ fill light แล้วนะครับตอนนี้ก็คือผมจะแสงแบบ key light มีมุม top แล้วก็ background light แค่นั้นเอง fill light ผมไม่ได้ใช้ key light เมื่อเราปิด key light จะเป็นยังไง นี่ครับเมื่อเราปิด key light เนี่ยเราจะมีไฟแค่มุม top กับไฟฉากหลังเท่านั้นเองตัวไฟ key light ตัวนี้ผมใช้ตัว Forza 300 นะครับใส่โดม 90 เซนติเมตรแล้วก็ใส่กิจกันตัวแสงเนี่ยมันไหลไปโดนฉากหลังแล้วทำให้สีไฟ RGB ที่อยู่ฉากหลังเนี่ยมันจืดลงไปนะครับถ้าเกิดไฟตัว key light มันไปกระทบกับฉากหลังเยอะเกินไปเนี่ยตัวไฟ RGB ข้างหลังเนี่ยมันก็จะโดน drop สีลงไปนะสีมันก็จะจืดอันนี้ผมก็เลยใส่โดม 90 แล้วก็ใส่กิจตั้งไว้เนี่ยไม่เกิน 1 เมตรแล้วก็เปิดไฟไม่แรงมากนะครับมันจะได้แสงที่นุ่มจำไว้ว่าไฟ key light เนี่ยครับตั้งอยู่ใกล้กับตัวแบบแล้วก็เปิดไฟเบาๆครับตัวแหล่งกำเนิดแสงก็คือโดมต้องใหญ่ เราจะได้แสงที่นุ่มกลับคืนมาแบบนี้ครับ ประมาณนี้แสงที่ได้เนี่ยก็จะนุ่มนวลอันนี้คือไฟตัวแรกก็คือ key light นะครับที่ผมใช้เป็น Forza 300 ใส่โดม 90 ใส่ grid เข้าไป ตัวที่ 2 ครับจะเป็นไฟมุม top ตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าได้เรื่องของการเปิดรายละเอียด ถ้าเกิดเราไม่มีครับ เห็นไหมว่าตรงนี้มันดูมืดๆนะ มันดูแบบ contrast มันหนักไปนิดนึง มันดูมืด แล้วก็เวลาเรารีวิวสินค้าหรือว่า unbox สินค้านะครับ เวลาใช้กล้องมุม top ลงมาเนี่ยแน่นอนครับคือแสงมันเข้าจากด้านนี้ พอเรามารีวิวแบบมุม top เนี่ยรายละเอียดมันหายหมดเลยครับ มันเป็นแบบ contrast จัด แล้วก็คนดูอาจจะดูสินค้าของเราเนี่ยไม่สบายตาดูต้องเพ่งดูว่าตรงนี้มันคืออะไร คือแสงมันไม่เคลียร์ครับ ตัวมุม top เนี่ยผมจะได้ 2 อย่างเลย ก็คือเปิดรายละเอียดของตัวพิธีกร แล้วก็เปิดรายละเอียดของตัวสินค้ามาดูกันเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ดูนะ ที่บนนี้ เห็นไหมว่ามันเปิดรายละเอียดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตัวมุม top เนี่ยผมใช้เป็นตัว Forza 60 ใส่ตัว Softbox Strip ที่มันเป็นทรงยาวครับ ก็คลิปที่แล้วผมได้รีวิวไปแล้วด้วยสำหรับตัวนี้ 1,390 บาทสำหรับ softbox ทรงยาว ผมเอามาไว้เพราะว่ามันจะเข้ากับตัวโต๊ะพอดีเลย มันจะไม่ไหลไปด้านหน้าหรือว่าหลุดไปด้านหลังนะครับสำหรับตัวแสงก็ทำให้ตัวไฟ RGB ของเราเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อันนี้คือตำแหน่งไฟที่ 2 เดี๋ยวผมปิดให้ดูใหม่นะครับ ปิดแล้วเริ่มปิดนะครับ เห็นไหมว่าแสงมันจะ มิติมันจะหายไปครับ คือตรงนี้มันจะหายไปแล้วก็มันจะดูมืดขึ้นมาทันที เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่อันนี้คือมีละ ก็อันนี้ผมเปิดอยู่ที่ประมาณ 70% ตัว Forza 60 นะครับ ก็อยู่ด้านบนตรงนี้ มาถึงตัวพระเอกของเราไฟที่ผมไว้ใช้ย้อมฉากหลังให้ได้สีเต็มแล้วก็แสงดูมีออร่าขนาดนี้นะครับ แน่นอนเลยคือไฟที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ Nanlite PavoTube II 6C เป็นไฟ RGB ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ไอไฟ Power Tube ตัวนี้ครับ คือมันให้จุดกำเนิดแสงที่ยาว มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมเล็กๆครับ ถ้าเกิดสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยผมเคยใช้พอใช้ย้อมฉากหลังครับ คือมันมาไม่เต็มนะครับ คือมันจะมาแค่เป็นจุดๆ แล้วขอบๆเนี่ยมันจะดำเยอะครับ มันจะกินเข้ามาเยอะ อันนี้สังเกตดูดีมันจะกินมาแค่ขอบนิดๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวแหล่งกำเนิดแสงของเขาเนี่ยมันยาวขึ้น นี่คือตัวที่ผมใช้อยู่ ผมจะใส่กับขาตั้งไฟแบบนี้แล้วก็วางไว้ด้านหลังนะครับ ไอ้ตัวนี้ผมก็จะใส่ตัวหัวบอลเพื่อให้มันสามารถปรับองศาได้ ผมจะปรับเป็นแนวขวางแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไว้ที่ด้านหลัง แล้วถ้าเกิดผมต้องการที่จะเปลี่ยนสีฉากหลังนะครับ ผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้จาก power tube ตัวนี้นะครับ ดู เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ตาม character ของเราก็ได้ หรือว่าตาม character ของสินค้าก็ได้ ง่ายมากๆครับสำหรับการย้อม background light นะครับทำให้สีเนี่ยมันดูมีออร่า ดีจริงๆครับสำหรับตัว PavoTube II 6C ผมชอบตรงที่แสงมันนุ่มด้วย แล้วก็แสงมันให้มาค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ เนี่ยประมาณนี้คือเราอยากได้สีอะไรเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปเลย และนี่แหละครับคือเซตไฟที่ผมเอาไว้ใช้ทำรีวิวนะครับ ก็จะมีไฟแค่ 3 ดวงเป็นของ Nanlite หมดเลย Key Light คือ Forza 300 ใส่โดม 90 เซนใส่ grid ตารางเข้าไปด้วยกันแสงไหลไปข้างหลัง ตัวมุม top ครับ ใช้เป็น Forza 60 แล้วก็ใส่ softbox เป็น strip 30 140 นะครับ แล้วก็ใส่ grid เข้าไปด้วย กันแสงไหลไปด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง ส่วนตัว Background Light ใช้เป็นตัว NanlitePavotube II 6C นะครับ ขอขอบคุณนะครับทาง COBMedia ที่ส่งตัวไฟพวกนี้มาให้ผมได้เซตสตูแล้วก็เป็นแสงที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวไฟ Nanlite ใครอยากดูคลิปอื่นเพิ่มเติมหรือว่าเทคนิคอื่นๆ การจัดแสงเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะเข้าไปติดตามดูได้ทาง Facebook NanliteThailand by COB นะครับ จะมีพี่ๆช่างภาพช่างวิดีโอเนี่ยมืออาชีพทำคอนเทนต์ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลย ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกับเทคนิคดีๆ แบบนี้กันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ